สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการ Pick a deck กันนะคะ หัวข้อโชคลาภนะคะ โชคลาภประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ท่านจะมีโชคไหมในเดือนนี้นะคะ มีไพ่ให้ท่านเลือก 5 กองค่ะนะคะ ท่านดูว่ากองไหนถูกใจนะคะ หินชนิดไหนที่ท่านถูกใจท่านก็เลือกกองนั้นนะคะ และเดี๋ยวเรามาเฉลยกันทีละกองนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นการ Pick a deck นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ครอบคลุมหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับท่านเลยก็ได้นะคะ พลังงานอาจจะจูนกันไม่ติดก็ได้นะคะ ใครที่ฟังและไม่ตรงก็แค่ว่าเลื่อนผ่านเท่านั้นเอง เรามาดูกันนะคะ เริ่มจากกองแรกกันค่ะ สำหรับท่านที่เลือกกองแรกนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าท่านจะมีโชคไหมนะคะ ในเดือนกรกฎาคม คลิปโชคลาภพยายามจะทำเดือนละหนนะคะ โอเค เขาฟ้องมาว่าชาวกองแรก โอ้ เรามองว่าคุณได้ทั้งโชคทั้งทางตรงและทางอ้อมนะคะ ใครที่เลือกกองแรกเนี่ยนะคะ โชคจากดวงอุปถัมภ์ได้ โชคมาจากงานตัวเองได้ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะขยันเป็นพิเศษ แล้วรู้สึกว่าจะแฮปปี้เป็นพิเศษด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองแรกนะคะ แถมมิหนำซ้ำไม่ว่าท่านจะติดต่อเจรจานะคะ ติดต่องานอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านคาดหวัง เรามองว่า คุณจะประสบความสมหวังใครที่รออะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ แต่ตรงเนี้ยเราเปิดในเรื่องของโชคนะคะ ก็หมายถึงว่าคุณจะมีโชคจากการรอบางสิ่งบางอย่าง การรอข่าวบางอย่างนะคะ หรือโชคของคุณค่ะ ช่วงนี้ ชีพจรลงเท้าได้ไหม ได้นะคะ ชีพจรลงเท้าอาจจะหมายถึงเดินทางไกลเที่ยวนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าโชคของคุณก็คือการที่บางท่านนะคะ บางท่านตกงาน บางท่านงานซบเซา เดือนนี้ก็เป็นเดือนโชคนะคะ เป็นเดือนที่เหมือนกับว่าโอ้สบายใจขึ้นนะคะ การติดต่ออะไรก็สำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ การค้าการขายก็ย่อมดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ นี่คือในเดือนนี้ค่ะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเสี่ยงโชคล่ะมีไหม เพราะมองเห็นแล้วล่ะว่าคุณก็อาจจะเสี่ยงโชค หรือคุณก็คาดหวังชีวิตว่า ฉันอยากจะถูกบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อย ก็อยากจะมีโชคกับเขาบ้าง บางคนคิดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูสิคะว่ามีโชคไหมนะคะ โชคจากการเสี่ยงค่ะ เขาฟ้องมาว่าชาวกองแรกสังเกตตัวเองดูได้นะคะ ว่าตัวเองอ่ะกว่าจะได้อะไรมาไม่ได้ง่ายเหมือนคนอื่นเลย นะคะ แลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายค่ะนะคะ แลกมาด้วยความ เรามองว่าแลกมาด้วยความพยายาม ความตั้งใจ ความขยัน ถึงแม้ว่าตัวเองอ่ะบางครั้งคุณสังเกตตัวเองได้นะ คุณอาจจะเป็นคนมีเซนส์ก็ได้ แต่ทำไมเราชอบพลาดทุกทีเลยนะคะ อารมณ์ชอบพลาดนะคะ ประมาณแบบนั้น ว่าเอ๊ะทำไมมันพลาดไปพลาดมาอยู่นั่นน่ะนะคะ เขาก็ฟ้องมาว่าบุญมีค่ะ แต่บังเอิญว่าคุณอาจจะเขาเรียกว่าบุญมีกรรมบังก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะ ถ้าฉันเป็นคนที่พลาดไปพลาดมาฉันก็ไม่อยากจะเสี่ยงนะคะอารมณ์ประมาณแบบนั้นได้แต่เขาฟ้องมาว่าเดือนนี้นะคะเดือนนี้ค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะมีโชคนะคะอยู่ดีๆมีโชคโชคฟลุกๆนะคะโชคดวงอุปถัมภ์นะคะหรือโชคแบบว่าเล็กน้อยอยู่ดีได้ให้ชื่นใจ ได้ให้เขาเรียกว่า ได้ให้ ดีใจนะคะแต่บางท่านนะคะระวังทุกขลาภนะคะบางท่านระวังทุกขลาภตรงนี้เป็นทุกขลาภไหมก็น่าจะออกแนวทุกขลาภหน่อยๆไหมนะคะได้มาก็ต้องจ่ายออก นะคะตรงนี้เขาเรียกว่าทุกขลาภนะคะโชคของคุณค่ะ นะคะใครจะเสี่ยงโชคซื้อกับคนใกล้ตัวได้นะคะใครคนรู้จักใกล้ตัวเพื่อนสนิทหรือใครก็ได้แหละใกล้ตัวคุณนะคะคุณจะมีโชคตรงนี้หรือ เขาฟ้องมาว่ากับใครดีล่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ เพศตรงข้ามได้หรือไม่ ก็ไม่น่าจะใช่นะคะ เรียกว่าจากคนเพศตรงข้ามจริงๆค่ะนะคะถ้าคุณจะเสี่ยงโชคคุณซื้อกับเพศตรงข้ามได้นะคะหรือ เป็นคนใกล้ตัวน่ะฝากเขาซื้อได้ถ้าคุณจะเสี่ยงนะเดือนนี้มีโชคนะคะแต่ถ้าเป็นตูมใหญ่เลยไหมเขาฟ้องมาว่า อย่างน้อยๆทำให้คุณแฮปปี้อะว่าอู้นี่แหละฉันได้โชคแล้วนะคะแต่ขอเน้นย้ำว่า ชาวกองแรก โชค มาจากงานนะคะโชคมาจากความขยันหมั่นเพียรนะคะและชาวกองแรกจะรู้สึกว่าชีวิตนี้ฉันขอแค่ชีวิตมีความสุขอะแล้วงานเดินหน้าเนี่ยงานมั่นคงอะนั่นคือสุขที่สุดสำหรับคุณละนะคะไอ้เรื่องของเสี่ยงอะมันก็อาจจะเป็นว่าเป็นรางวัลชีวิตไหมนะคะให้แบบว่าชื่นใจนะคะเรามองว่าเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าชาวกองแรกดูอารมณ์ดูทรงแล้วเนี่ย เหมือนกับว่า ฉันขอว่าแค่ว่าชีวิตนี้ฉันแฮปปี้ฉันมีความสุขนะคนในครอบครัวสุขภาพแข็งแรงแค่นั้นน่ะนั่นคือสิ่งที่คุณคิดนะคะ โอเคเขาฟ้องมาว่า อะไรก็ได้ ถ้าภายในครอบครัวหรือตัวเองมีความสบายใจ นะคะ อันนี้เขาเรียกว่ารางวัลชีวิตแล้วค่ะนะคะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานหรือธุรกิจกิจการการค้าการขายขอแค่มีลูกค้าเข้ามาอันนี้ก็เรียกว่าโชคของคุณนะคะตรงนี้นี่คือสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่ากองสองจะเป็นยังไงบ้าง โชคค่ะโชคนะคะ ชาวกองแรก แต่ก็มองว่าส่วนใหญ่นะคะมาจากความเหนื่อยมาจากความขยันหมั่นเพียรจริงๆมันมาจากความตั้งใจของตัวเองจริงๆและโดยเฉพาะบางคนด้วยรู้ด้วยว่าตัวเอง เป็นคนไม่ค่อยมีดวงนะคะ มาดูกองสองนะคะ เดือนกรกฎาคมค่ะมีโชคไหมคะ มาดูกันนะคะ โอ้โห <laughs> โอ้พระเจ้า <coughs> ชาวกองสองช่วงนี้อาจจะฝันแปลกๆนะคะคุณสังเกตดูว่าคุณฝันแปลกๆไหม คุณฝันถึงอะไรที่ ไปสถานที่ที่เคยไปมาไหมนะคะอารมณ์ประมาณนั้นลองดูได้นะคะหรืออยู่ดีไปฝันถึงเหตุการณ์อะไรเก่าๆอ่ะนะคะอันนั้นก็ได้เช่นกันค่ะนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่า ถ้าใครที่คิดจะเสี่ยงโชคเลขเก่าๆได้ นะคะช่วงนี้ชาวกองสองรู้สึกว่าเซนส์มานะคะเหมือนกองแรกเลยเซนส์มาค่ะนะคะ เรียกว่ามีโชคไหมก็เรียกว่ามีค่ะนะคะเดือนนี้มีโชคด้วยนะคะ เพียงแต่ว่า1ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคเลขที่บ้านเก่าได้ นะคะหรือ ฝันแปลกๆจากตัวเองฝันแปลกๆนั้นน่ะได้นะคะถ้าคุณจะเสี่ยงโชคเดือนนี้เดือนโชคนะคะของชาวกองสองก็ยังขอถือว่าโชคดีนะคะ เรียกว่ายังไงอ่ะเขาฟ้องมาว่าคุณกำลังจะได้รางวัลชีวิตจากความ เขาเรียกว่าคนเรานะคะคิดดีทำดี ขยันมุ่งมั่นนะคะอยู่บนพื้นฐานของคนที่มีความขยันหมั่นเพียรนะคะอะไรแบบนั้นน่ะนะคะมุมานะอุตสาหะแต่เราก็มองว่าเป็นเดือนที่คุณจะได้รางวัลชีวิตก็คือโชคจากการเสี่ยงก็ฟ้องมาแบบนี้นะคะโชคเลขเก่าๆได้หมดเลยนะคะตรงนั้นน่ะคือเรื่องของตัวเลขอ่ะเคยบอกไปแล้วแล้วทีนี้ว่าบางครั้งบางคราวอ่ะพลังงานก็ไม่ตรงกันอย่างเงี้ยนะคะบอกไปก็ มันจะกลายเป็นดาบสองคมก็เลยไม่บอกอีกละนะคะแต่บอกว่าคุณมีโชคเลข8เลข9อ่ะบอกไปละอ่ะเลข4ด้วยอ่ะบอกให้ด้วยก็ได้นะคะตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาฟ้องมาว่า ชาวกองสองคุณจะมีดวงอุปถัมภ์ด้วย นะคะคุณจะได้เงินอุปถัมภ์ด้วยนะคะ ได้โชคฟลุกๆก็ได้ได้ดวงอุปถัมภ์ก็ได้ได้โดยเสน่หาก็ได้นะคะใครรอเงินเอาอย่างนี้ใครรอเงินจากเสน่หาก็ได้เช่นกันนะคะ ชาวกองสองการเงินค่ะนะคะ การเงินของท่าน คุณหวังนอกจากโชคคุณหวังหนี้เก่าด้วยไหม เรามองว่าคุณหวังหนี้เก่า หวังแค่ขอคืนมาให้คุณนะคะอันนั้นน่ะได้นะคะแต่ขอเน้นย้ำว่าชาวกองสองมีโชคค่ะใครที่ก่อนหน้านี้ไปมูเตลูหรือไปทำบุญนะคะหรือทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะคุณจะได้โชคกลับมานะคะตรงนี้ หรือช่วงนี้คุณอาจจะได้โชคในสะคุณได้ของขวัญได้อะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะนั่นก็เรียกว่าโชคไหมนะคะโอเค ตัวเลขบอกไปแล้วนะคะช่วงนี้ชาวกองสองมีโชคนะคะ แต่ถามว่าเยอะไหมก็ทำให้คุณมีความสุขได้อะนะคะอาจจะไม่ใช่รางวัลใหญ่แต่ทำให้คุณมีความสุขได้เลยล่ะนะคะตรงนี้โอเคขอเน้นย้ำว่าส่วนหนึ่ง นะคะ บางท่านค่ะ ได้โชคอะอย่างน้อยๆคุณบางคนนะต้องบอกก่อนบางคนเนี่ยได้โชคตรงนี้หนึ่งมาจากดวงอุปถัมภ์ด้วยนะคะสองโชคชีวิตคือการค้าการขายช่วงนี้ราบรื่นมากช่วงนี้ดีขึ้นนะคะช่วงนี้ได้ทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เข้ามาเอื้อประโยชน์ให้กับคุณเลยค่ะนะคะและก็ บางท่านได้เงินเก่าๆนะคะเขาเรียกว่าโชคนะคะเงินเก่าๆเงินหนี้เก่า เงินตกเบิกเก่าๆเงินโบนัสอะไรประมาณแบบนั้นนะคะ และก็โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตอบมาให้แล้วนะคะ สำหรับชาวกองสองเนี่ยดีตรงที่ว่า งาน มั่นคงงานลุยนะคะ งาน มีความสำเร็จมีความก้าวหน้ามากขึ้นมาจากความเพียรพยายามค่ะมันมาจากความตั้งใจนะคะมุมานะอุตสาหะด้วยใครรองานก็จะได้งานใครรอคนช่วยเหลือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็จะได้คนช่วยเหลือในสิ่งที่คุณรอนะคะนี่เขาเรียกว่าโชคนะคะโอเค ก็เรียกว่าถ้าเป็นเรื่องของการเสี่ยงก็มีให้คุณได้ชื่นใจนะคะตรงนี้คุณมีโชคด้วยค่ะนะคะ เท่าที่เห็นก็คือ894นั่นแหละแค่นั้นเองแต่เรื่องของตัวเลขนะคะจะไม่ชี้เป้า นะคะเพราะบางคนมีเลขของตัวเองอยู่แล้วมีเลขในใจอยู่แล้วแล้วตัวเลขอาจจะไม่ตรงกันนะคะ มาดูชาวกองสามเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห ขอดูหน่อยค่ะชาวกองสาม โชคของชาวกองสามคือได้งานใหม่ โชคของชาวกองสามก็คือกองสามก็คือการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ การที่คุณเคยผิดหวังอะไรมาเกี่ยวข้องกับงานหรือการที่คุณมีปัญหาอะไรเกี่ยวข้องกับงานโชคของคุณนะคะคุณกำลังจะได้งานการทำร่วมกันกับคนในบ้านได้กับญาติพี่น้องได้หรือกับใครก็ได้ใกล้ตัวใกล้ชิดคุณนะคะมันเป็นโอกาสนะคะเรามองว่าเป็นโอกาสในเรื่องของงานจริงๆค่ะนะคะโชคมาไหม ใครที่อยากจะเสี่ยงโชคกอง3นะคะ เขาบอกว่าเลขทะเบียนรถได้นะคะ เลขทะเบียนรถได้ค่ะถ้าคุณอยากจะเสี่ยงแต่เขาฟ้องมาว่าถ้าเสี่ยงเยอะนะคะจะได้ไม่คุ้มเสียก็ระวังขาดทุนเพราะฉะนั้นเราก็อย่าเล่นเยอะนะคะชาวกอง3นี่คือเขาฟ้องมาว่าคุณอาจจะมีโชคนะคะ ส่วนอีกหนึ่งอย่างก็คือ ชาวกอง3จะได้ใครสักคนหนึ่งหรือเปล่า ในเรื่องของ การส่งเสริม การช่วย เรามองว่าเป็นการช่วยนะคะบอกไปแล้วว่าคือเรื่องของงานคุณอาจจะมีเส้นมีสายได้ผู้ใหญ่ช่วยนะคะแต่ก็ถือว่าโชคดีที่คุณได้งานเพราะชาวกอง3เรามองว่าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องของงานกำลังมีปัญหาชีวิตในเรื่องของการทำงานนะคะหรือคุณกำลังจะเปลี่ยนงานอย่างเงี้ยคุณกำลังจะลงทุนอย่างนั้นอ่ะเขาก็เรียกว่าโชคไหมถ้าคุณจะลงทุนทำมาค้าขายนะคะอันนั้นคืออีกหนึ่งทางเลือกของคุณนะคะ โชคเสี่ยงไม่ค่อยขึ้นมาให้เห็นเลยค่ะชาวกอง3มีแต่เรื่องของงานทั้งนั้นเลยนะคะ อยากจะบอกว่าบางคนมีปัญหางานจริงๆก็ยังได้งานยังโชคดีที่ได้งานหรือบางคนรองานอยู่ก็จะได้งานนะคะหรือบางคนรอผู้ใหญ่นะคะตอบกลับมาบางคนมีเส้นมีสายให้ผู้ใหญ่ช่วยในเรื่องของการหางานก็จะได้ผู้ใหญ่ช่วยในเรื่องของการหางานนะคะตรงนี้ ชาวกองสามโชคเดือนนี้เงียบเหงาหน่อยนะคะถ้าเป็นโชคเสี่ยงนะคะตอบมาให้แล้วนะคะโชคเสี่ยงเงียบเหงาจริงๆเพราะว่าชาวกองสามเน้นแต่งานอย่างเดียวนะคะเรามองว่าคุณเน้นแต่งาน มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตค่ะ มีการอยากจะทำอะไรเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะคะการลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นอ่ะถ้าคุณจะเสี่ยงบอกแล้วว่าคือเลขทะเบียนรถนะคะ หรือ หมายถึงอะไร มีอะไรอีกถ้าไม่ใช่ทะเบียนรถเรามองว่าเป็นทะเบียนรถถ้าคุณอยากจะเสี่ยงนะคะตรงนั้นแค่นั้นค่ะแต่ให้เล่นเล็กน้อยได้อย่าเล่นเยอะถ้าเล่นเยอะ นะคะ เรามองว่าคุณ ได้ไม่คุ้มเสียนะคะถ้าคุณเล่นเยอะแต่เด่นๆก็คือชาวกองสามเนี่ยคุณจะโชคดีมากๆเลยนะคะอย่างน้อยๆคุณไม่มีดวงเสี่ยงโชคแต่คุณกำลังจะมีโชคในเรื่องของงานการทำงานการเริ่มต้นงานการลงทุนธุรกิจนะคะแล้วก็ โชคชีวิตก็คือการเปลี่ยนแปลงของคุณดวงชะตาอาจจะทำให้คุณได้ทำอะไรใหม่ๆละประสบการณ์ใหม่ๆละนะคะนี่คือชาวกองสามค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกองสี่บ้าง มาดูกองสี่นะคะ มีโชคไหม กรกฎาค่ะ วางแผนเริ่มต้นทำอะไรต่อไปนี้ ความสุขความสำเร็จความสมหวังนะคะความสมหวังกำลังจะเกิดขึ้นคุณกำลังจะได้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เงิน เข้ามาดีมากเขาเรียกว่าโชคชีวิตค่ะความมั่นคงในทรัพย์สินความมั่นคงในเงินนะคะ โชคมาแล้วตอบมาให้เรียบร้อยแล้วชาวกองสี่ขอแสดงความยินดีด้วยใครเลือกกองสี่มีโชคใหญ่ หรือ ใครเลือกกองสี่โชคของคุณอาจจะได้ทรัพย์สินนะคะทรัพย์สินเคลื่อนที่ได้หรือทรัพย์สินเคลื่อนที่ไม่ได้ก็ได้บางคนทำงานเก็บเงินมาสักพักแล้วอ่ะต้องการอยากจะมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองอ่ะอันนั้นก็คืออีกหนึ่งข้อ นะคะ โอ้มีโชคค่ะชาวกองสี่นะคะ เด่นเรื่องของโชคนะ ซื้อกับคนใกล้ตัวได้นะคะ ฝากคนใกล้ตัวซื้อได้ นะคะชาวกองสี่ ขอดูหน่อยว่าเลขอะไรเอ่ย มีเลข2มีเลข2มี เลข4ชาวกอง4นะ แต่เรื่องของตัวเลขก็บอกแล้วนะคะว่าอาจจะไม่ตรงกับบางท่านนะคะใครมีเลขในใจของตัวเองก็คืออันนั้นในใจของคุณไปนะคะ ไม่ต้องเชื่อเรื่องตัวเลขนะคะไม่ต้องเชื่อเรื่องตัวเลขตรงนี้มีเลข2มีเลข4มีเลข5มีเลข8อ่ะนะคะฟ้องมาให้แล้วเขาฟ้องมาว่าชาวกองสี่สรุปสุดท้ายท้ายสุดของคุณเดือนนี้ดีมากเดือนนี้เป็นเดือนแห่งโชคเป็นเดือนแห่งเรามองว่า คุณได้โชคจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โอ้โหใบโชคขึ้นมาตลอดเลยชาวกองสี่ เรียกว่าอย่างไรล่ะ โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โชคจากการเดินทางไกลนะคะตรงนี้ มาแล้วค่ะขอแสดงยินดีด้วยแสดงความยินดีด้วยนะคะชาวกองสี่แต่ชาวกองสี่คุณได้โชคมานะคะเราก็มองว่าคุณก็หมดไปกับบริวารคนรอบข้างนะคะเนี่ยเขาบอกมาว่าคุณมีโชคนะแต่เดี๋ยวคุณจะมีจ่ายออกนะคะกับคนรอบข้างกับบริวารใกล้ตัวบริวารใกล้ชิดนะคะ หรือได้มาก็ต้องจ่ายนะคะ คือเก็บอยู่ไหม เก็บไม่อยู่ <laughs> เก็บไม่อยู่ค่ะแต่ได้โชคนะคะ ตัวเลขบอกไปแล้วนะคะตัวเลขบอกไปแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับชาวกอง4นะคะมีโชคค่ะซื้อกับ เขาเรียกว่าไงอะฝากคนใกล้ตัวซื้อได้ นะคะตรงนั้นน่ะ หรือ เดี๋ยวขอดูก่อน ใช่หรือไม่โอ้ ชาวกองสี่คะ เรื่องของตัวเลขมีอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกนะคะ คุณอาจจะไปนึกถึงใครก็ได้นะคะใครก็ได้ที่ หรือเป็นตัวเลขของบรรพบุรุษนะคะต้องใช้คำว่าบรรพบุรุษตัวเลขตรงนั้นได้อายุอะไรแบบนั้นได้หมดเลยนะคะอันนี้ก็เรียกว่าโชคนะคะในเดือนนี้มีโชคค่ะ เปิดได้2ใบเลยเปิด2ใบก็2ใบนะคะ โอเคตัวเลขบอกไปแล้วขอแสดงความยินดีด้วยกับชาวกอง4เรามองว่ากอง4เนี่ยโชคดีตรงที่ว่า1ทั้งงานดีทั้งโชคมาด้วยทั้งโอกาสชีวิตมาด้วยนะคะแม้ว่าจะเสี่ยงโชค หรือมาจากงานหรือมาจากตัวเองที่ตัวเองเพียรพยายามมาทำอะไรมาก็แล้วแต่ก็จะมีโชคและมิหนำซ้ำใครที่รอเงินเก่าๆอะไรก็แล้วแต่นั่นก็เรียกว่าโชคเช่นกันนะคะแต่เรามองว่าพอคุณมีเงินเข้ามาแล้วเนี่ยช่วงนี้ เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะช่วงนี้จ่ายสะพัดนิดนึงนะคะนี่คือชาวกองสี่ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไม่เป็นไรถ้าเรารู้ตัวว่าเก็บเงินไม่อยู่เราเอาเงินไปเก็บเป็นอย่างอื่นหรือเก็บลืมไปเลยค่ะนะคะเก็บลืมไปเลยแบบว่าเข้าบัญชีลืมไปเลยอย่างนั้นนะคะวิธีเก็บนะคะโอเค มาดูชาวกอง5ค่ะ สั้นๆค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกอง5นะคะมีโชคไหม ลาภปาก นะคะ เรียกว่าลาภปากดีกว่าช่วงนี้ มีโชคการเดินทางไกลค่ะ ชาวกอง5ถ้าจะมีโชค1นะ โชคเดินทางไกลนะคะ2ถ้าใครจะเสี่ยงโชค เลขที่ยวดยานพาหนะได้นะคะตรงนี้ หรือเวลาคุณไปเที่ยวไหนมา เรามองว่าถ้าคุณไปเที่ยวไหนมาเนี่ยสมมุติยกตัวอย่าง ว่าไปพักที่ไหนมาเนี่ยเอาเลขตรงนั้นเสี่ยงโชคได้นะคะคุณจะมีโชคนะคะแต่เรามองว่าก็น่าจะเป็นโชคในสักที่แบบว่า ก็แค่ชื่นใจนะคะแค่ชื่นใจส่วนใหญ่ชาวกอง5 หวังอยากจะได้เงินที่คุณเสียไปอ่ะไม่รู้คุณเสียเงินอะไรไปนะคะแต่คุณหวังจะได้เงินตรงนั้นคืนกลับมานะคะเรามองว่าคุณอาจจะเสียไปกับอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะชาวกอง5ชาวกอง5มีอะไรอีกบ้างโอ้ มีเรื่องของโชค ที่ทางบ้านนะคะบางคนอยากจะได้บ้านนะคะต้องบอกก่อนว่าบางคนอยากจะได้บ้านบางคนหวังจะปลูกบ้านนะคะ ก็ได้โชคตัวเลขค่ะนะคะตัวเลขอายุผู้ใหญ่ด้วยนะคะ นอกเสียจากเรื่องของ เลขทะเบียนรถก็เห็นว่าเป็นอายุของผู้ใหญ่ นะคะผู้ใหญ่ป้าน้าอาย่ายายนะคะได้นะคะตรงนั้นมีโชคค่ะตอบมาให้แล้วชาวกอง5นะคะแต่โชคตรงนี้ก็เชื่อว่า เรียกว่าไงอ่ะพอให้ชื่นใจนะคะพอให้ชื่นใจ เด่นๆก็คือโชคชีวิตเด่นๆนี่ก็คือในเรื่องของ อยากจะได้บ้านอยากจะปลูกบ้านนะคะอยากจะ ปรับปรุงบ้านหรืออยากจะมีบ้านของตัวเองก็ได้นะคะคุณมีที่แต่คุณยังไม่ได้ปลูกก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ชาวกอง5ก็ฟ้องมานะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณน่ะ มีดวงศักดิ์สิทธิ์นะ หรือมีเซนส์นะคะ แต่ตัวเองอ่ะรู้สึกได้ เหมือนกันเลยค่ะนะคะรู้สึกได้ถึงความเหนื่อยในชีวิตนะคะรู้สึกได้ว่ากว่าจะได้เงินมากว่าจะมีวันนี้ได้ตัวเองอ่ะนะคะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคนะคะหรือเหนื่อยด้วยตัวเองมาตลอดนะคะจะพึ่งใครยามยากนี่ก็พึ่งยากนะคะต้องบอกไว้นิดหนึ่งว่าพึ่งยากแต่ในเดือนนี้ เอาเป็นว่าเขาฟ้องมาแล้วว่าคุณมีโชคนะคะ โชคจากตัวเลขที่บ่งบอกโชคจากเลขจากผู้หญิงได้คนไหนก็ได้ผู้หญิงที่ใกล้ตัวคุณนั่นน่ะคือผู้หญิงนะคะคุณจะมีโชคตรงนี้จะเสี่ยงโชคก็เสี่ยงโชคจากเด็กก็ได้นะคะถ้าคุณจะไปซื้อลอตเตอรี่อย่างเงี้ยอ่ะก็ซื้อกับเด็กก็ได้หรือซื้อกับผู้หญิงก็ได้อีกนะคะหรือเลขที่ยวดยานพาหนะก็บอกไปแล้วนะคะตรงนั้น โอเคค่ะเดือนนี้นะคะชาวกอง5มีโชคนะคะตอบมาให้แล้วนะคะ ไพ่ดีๆขึ้นมาทั้งนั้นเลยอ่ะชาวกอง5ชาวกอง5โชคของคุณอีกหนึ่งอย่างคือโชคชีวิต ความสำเร็จสิ่งที่คุณวางแผนมาสิ่งที่คุณได้ลงมือทำมาสิ่งที่คุณได้เพียรพยายามมานะคะเรามองว่าคุณมีโชคชีวิตด้วยนะคะชีวิตความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์ไหมก็น่าจะอุดมสมบูรณ์ พอตัวเลยแหละนะคะชาวกอง5เนี่ยนะคะตรงนี้โอเคนี่ก็คือเรื่องของโชคนะคะโชคของไพ่5กองที่คุณเลือกค่ะนะคะเด่นก็คือกอง4กอง5รู้สึกว่าจะมีโชคใหญ่หน่อยนะคะโชคเยอะหน่อยนะคะตรงนี้โอเค ตัวเลขบอกไปแล้วเนอะบอกยังบอกไปแล้วสินะคะน่าจะบอกไปแล้วแล้วก็เห็นอีกหนึ่งตัวเลขก็คือ เลข0ด้วยนะคะเห็นอีกหนึ่งตัวเลขก็คือเลข0โอเคค่ะนี่ก็คือเรื่องของโชคลาภนะคะ5กองPick a deck ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะก็ อยากจะบอกว่าการเปิดไพ่แบบนี้ อาจจะไม่ได้ตรงกับท่านเพราะเป็นการเปิดแบบรวมๆเปิดแบบกว้างๆเปิดแบบเสี่ยงทายนะคะพลังงานอาจจะจูนกันไม่ติดในบางคนถ้าใครฟังแล้วไม่ตรงสามารถกดเลื่อนผ่านได้แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะท่านที่ติดตามนะคะติดตามกันอย่างยาวนานหรือผู้ที่ติดตามใหม่ก็ขอขอบคุณด้วยใจนะคะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะขอให้ทุกท่านมีโชคทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ